สวัสดีครับวัยรุ่นครับ พบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับรายการ รื้อให้รู้นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยน้าหนวดพามาพบกับกบยางที่บอดี้ไม่ย่นนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะ จากค่าย RO นั่นเอง RO รัวนะ ตัวนี้ชื่อว่า ไอ้เลื้อยสะบัดดากนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นกบลอยน้ำนะ เป็นกบลอยน้ำแล้วก็ action มันจะเป็น action เลื้อยอะนะครับ action เลื้อยนะครับใครที่เคยใช้จะรู้ดีใครที่ยังไม่เคยใช้ลองไปหาชมคลิปของค่าย RO รัวได้นะครับโอ้โหดึงนี่ดึง body เนี่ยดึงยืดเลยนะ ไม่มีย่นนะไม่หลุดด้วยนะเพราะอะไรไปดูกันนะครับตัวนี้นะเป็นกบลอยน้ำนะครับคือดีไซน์ของเขาดีมากนะครับก็คือหัวโตนะครับหัวโตเลยนะครับตัวนี้เป็นกบลอยน้ำหัวโตแล้วก็เบ็ดน่าจะเป็นเบอร์ 1O นะครับ ถ้าน้องหนวดเดาไม่ผิดนะครับตัวนี้บอกก่อนนะล่วงหน้าเลยนะหนวดไม่สามารถแกะได้ทุกจุดนะครับก็เป็นของอาจารย์บางลิฟเช่นเคยนะครับแต่ว่าสงวนไว้นิดนึงเพราะว่ามันไม่สามารถถอดทุกจุดได้เพราะว่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือโครงสร้างของเขาเนี่ย มาในรูปแบบคือปากเห็นไหมเนี่ย เขามีเชือกเนี่ยหรือสาย PE เนี่ย ล็อกตัวลูกหมุนไว้นี่ เพราะอะไรเขาถึงกล้าดึงมันไม่หลุดอยู่แล้วเพราะเขาล็อกตัวลูกหมุนไว้เสร็จหมดแล้วเนี่ยเขาดึงอย่างเงี้ยดึงแบบน้าหนวดนี่ยังดึงน้อยนะในคลิปของน้าที่เป็นเจ้าของค่ายโอ้เขาดึงแบบมันโคตรยืดอ่ะแม่งไอตัวนี้แม่งเจ๋งแล้วก็คอนเซปต์ตัวนี้ดีมากนะครับเป็นกบลอยน้ำแล้วก็ action เลื้อยนะครับทำไมถึงลอยน้ำได้เพราะน้ำมันไม่เข้าไปในตัวนั่นเองเพราะว่านี่หัวมันโตเห็นไหมครับการกักเก็บอากาศของมันจะมีอยู่ในตัวของมันนะครับฉะนั้นมันจะคงสภาพการลอยน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นหัวโตทั่วไป แล้วด้านหน้าไม่มีการล็อกลูกหมุนแบบนี้นะครับอากาศก็จะเข้าจาก ด้านหน้าและด้านหลังทำให้น้ำเข้าไปได้นั่นเองนะครับแต่แบบเนี้ยการออกแบบเนี้ยเป็นโหเหมือนเอาหลักวิทยาศาสตร์มาใช้เลยนะหลักวิทยาศาสตร์หลักวิศวกรรมมาใช้เลยคือแบบเนาะให้หัวโตแล้วมีอากาศอยู่ภายในเยอะๆเนาะแล้วก็แบบว่ามีอากาศปั๊บ เหยื่อก็ลอยไงออก action ดีนะคือไอ หมายไหนที่แบบต้องการแบบ action เหยื่อลอยน้ำแล้วส่ายตูดสะบัดดากอะไรพวกนี้นะโอ้โหตัวนี้แม่งน่าจะเจ๋งนะคือน้าหนวดไม่เคยใช้นะแต่ว่าเราดูคลิปไงเราดูคลิปแบบความประทับใจมันเกิดที่ว่าเฮ้ยรูปแบบการออกแบบเขาสรีระของเขาอ่ะ มันตอบโจทย์มันเหมือนวิธีการออกแบบของน้าหนวดเลยนะครับออกแบบตามสรีระของตาเบ็ดเป็นตัวเป็นหลักนะครับแล้วก็ action เดี๋ยวก็ค่อยมาเสริมเอาอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหนะตัวนี้นะอาจจะรื้ออะไรมากไม่ได้มากนะครับเพราะว่าเนี่ยเบ็ด 1O อย่างที่น้องหนวดบอกเดี๋ยวเราไปขั้นตอนเรื่องของการวัดขนาดกันเลยดีกว่าตัวนี้ขอวัดขนาด เอาแบบทั้งตัวเลยนะประกอบชุดเบ็ดเลยนะเอา body ก่อน body ก่อนนี่ นี่ body วัดจากตัว body นะ body ยางอย่างเดียวแล้วกันเนาะวัยรุ่นเนาะ body ยางนะครับเดี๋ยวนะแค่นี้พอจึ๊บแตะแล้วนะครับอยู่ที่ 4.2 โดยประมาณนะครับ เอ้ยไม่ใช่ 4.2 ดิ 4.7 นะ body นี่ 4.7 เลยโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ตัวความกว้างของ body นะครับ ความกว้างของ body ดูกันดิ ความกว้าง body ปึ๊บปึ๊บ อยู่ที่2เซนติเมตรส่วนใหญ่นะความกว้างของ body เท่าที่น้าหนวดทำคลิปมาหลายๆคลิปเนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ย 1.9 ไม่เกิน 2.2 นะครับ ทุกค่ายออกแบบคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีใครที่ทำความกว้างเกินกว่านี้ ยกตัวอย่างแบบ กบที่มัน ต้องการ action แปลกๆ จริงๆ จะมีความกว้างขนาดนั้นมีปีกอะไรเงี้ยนะครับ เอาดูความสูงของตัว body นะครับ วัดตรงไหนดีวะกู แหม กูจะวัดมึงตรงไหนเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแนบๆไปอย่างนี้แหละนะครับ หัว ด้านหัวแล้วก็ด้านท้องมันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับ เกือบ 1.9 นะครับ 1.8 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นการออกแบบทางวิศวกรรมนะที่สุดยอดมากๆนะครับกบลอยน้ำนะครับ คาดเดาแล้วกันนะครับ จากการที่น้าหนวดเนี่ยคลำคลำเอานะครับ ด้านหน้าเนี่ยน้าหนวดเดาว่าเป็นลูกหมุนเบอร์ 4 นะครับ เพราะว่าเขาต้องออกแบบมาเพื่อความแข็งแรง และเอาเชือกไปมัดเนี่ยแน่นอนล็อกแน่นสนิทชัวร์นะครับอ้าวตาเบ็ดเบอร์ 1O นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน้าหนวด ไหนๆมันลื้อไม่ได้เราถกดูแล้วกันเนาะถกดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่ถกดูได้ ตัวนี้ประกอบมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ อาจจะ อะไรนะ ตัวท่อหดมันสั้นไปนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้หุ้มไม่สนิทสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรก็เป็น นิดหน่อยนะครับ นี่เฮ้ยนี่ก็เกือบลื้อแล้วนะเนี่ย นะครับ ก็ใช้วิธีการพันตะกั่วฟิวนะครับ แล้วก็บีบไหมไม่ได้บีบนะ เหมือนไม่ได้บีบนะครับ แล้วก็ใช้ท่อหดน่าจะเบอร์ 5มิลลิเมตรนั่นแหละนะครับ นี่ เอาอีกแล้วค่ายนี้ มาคล้ายๆกับอะไรเลยวะ ไอ้บอยค่ายบอยเทพบาเทอร์เลย มีการเอาห่วง split ring นะครับ มาไว้ด้านหน้าอีกหนึ่งห่วงนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคในการที่จะป้องกันบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือว่าเขาอาจจะคล้องไปแล้วก็ด้านถัดไปของ split ring นะครับ ด้านไปทางลูกหมุนเนี่ย ก็จะเป็นลูกหมุนนะครับ แล้วก็ ล็อกลูกหมุนไว้ตรงตำแหน่งนั้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มระยะด้วยนะครับ มันก็ทำระยะแล้วก็เป็นจุดล็อกของไอตัวปลายที่เขาเอาเชือกมัดด้วยนะครับ ไอเดียนี้ โหตั้งแต่ทำรายการนี้แม่งได้ไอเดียเยอะมากนะ ได้รู้วิธีการได้รู้เขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีการ 100% เพราะว่าเราไม่ใช่ เจ้าของเราไม่รู้อยู่แล้วนะว่า วิธีการโดยแท้หรือว่าหลักการของเขาเขาคิดมาแบบไหน แต่ว่ามันพอที่จะคาดเดาได้นะครับนี่เห็นไหมครับ split ring เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวน้าหนวดจับให้ดูนะ ตรงเนี้ยสุดตรงเนี้ยปลายเล็บของน้าหนวดเนี่ยคือก้านเบ็ดนะครับ จากนั้นเป็น split ring นะครับอีก 5มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้คือลูกหมุนนะครับ ฉะนั้นจุดนี้คือจุดที่ล็อก ห่วงเลยห่วงลูกหมุนเลยนะครับ ลูกหมุนเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเบอร์ใหญ่แน่นอนต้องเป็นเบอร์ 4 ชัวร์ๆนะครับนี่โอ้โหเฮ้ย ไอ้เหลือสะบัดดากมันสุดยอดว่ามึงนี่โอ้โห เจ๋งจริงนะครับ ถือว่าสีเหลืองสวยด้วยนะ แล้วก็เป็นลายเซ็นนะครับ RO รัวนั่นเอง เอาไปดูเรื่องของน้ำหนักกันบ้างครับวัยรุ่น ตอนนี้แยกไม่ได้นะครับ ต้อง วัดทั้งตัวเลยนะครับ เดาก่อนนะ เอาแบบไม่มีข้อมูลนะน้าหนวดว่ามี 8 กรัม ลองดูก่อนนะ เอาไป โอ้ยเดี๋ยวนั่นไอ้เหี้ย6 กรัม <laughs> นะ6 กรัมเอง แต่ว่าตัวมันเนี่ยสามารถตีได้ไกลอยู่แล้วนะครับน้าหนวดให้น้าหนวดคาดการณ์เพราะว่าตัวมันไม่มีองค์ประกอบใดๆที่จะมาต้านลมนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นการออกแบบโดยสรีระ ของ ความมนความโค้งนะครับ ไม่มีการต้านลมแน่นอน แล้วก็ไม่มีใบหลิวมาถ่วงด้วยนะครับ เพื่อที่จะต้านลม โอ้โหเลื้อยสะบัดดากนะอ้าวนะท่านไหนเคยใช้กันแล้วนะครับไอ้เลื้อยสะบัดดากลองบอกกันนิดนึงคอมเมนต์ใต้คลิปกันนิดนึงว่าประทับใจไหมนะครับ แล้วก็ได้ผลงานกันบ้างไหมนะครับ ส่วนนะท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อนะ บอกเลยนะค่ายนี้นะโอ้โหแม่งเขารีวิวแม่งอย่างโหดอ่ะแม่งดึง body ดึงยืดเลยนะใครลองไปดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจส่วนการรื้อเนี่ยน้าโหนดมารื้อให้ดูแล้วองค์ประกอบภายในด้านหน้าเนี่ยก็เดาๆได้เลยนะครับ ไม่พลาดแน่นอนมี speed ring แล้วก็ตัวลูกหมุนเบอร์4นะครับใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มีการล็อกหัวไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ แค่นั้นเอง นะเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปแล้วทำให้น้ำเข้าแค่นั้น อ่ะวัยรุ่นนะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน bye bye ปูนปูน